แค่ you can PS แล้วทำไมมันต้องชวนเราสองติดด้วยวะทั้งที่ก็รู้ว่าสู้ไม่ได้ พอดีก็ไม่ค่อยอยากจะเอาจริงนะเบน เนี่ยแล้วปิดไมค์หนี <laughs> หนีไป หนีไป ทำได้แค่นี้อ่ะ แต่อาร์ตมันจะเหลี่ยมกูปะ เนี่ยกลัว skin ใหม่มาเลยเนี่ย แล้วมันตั้งนั่งไตวอลไม่ติดเนี่ย GM แกล้งกูอีกแล้ว เฮ้ยเนี่ยกดไปแล้วเนี่ย เอ้าทำไมไม่ติดวะ คีย์บอร์ดโง่ เอาแล้วติดรัวๆแล้ว อาร์ต ไอเบนกดตัวไออาร์ตกดตัวไออาร์ตกดตัวกูเบนมันสู้กูไม่ได้ จะเหลี่ยมปะวะ โอ้ ไม่เก่งกว่าในคลิปเลยว่ะ ไออาร์ PS เนาะเข้า PS ได้ไงเนี่ยอยากรู้ที่ ดีก็ไม่ค่อยอยากจะโม้อะครับยิงแคน PS อะเนาะ เบนก็น่าจะฟังอยู่ โอ้ยยิงหัวแคน PS โอ้ยก็นึกว่าจะตึงกว่านี้โอ้อ๋อว่ะ แล้วมันจะหนีไปเพื่ออะไรวะทำไม หัวนะหัวนะเป็นความจริงมันหัวนะแต่เมื่อกี้ภาพไฟน่าจะบักว่ะ ลักษณะแล้วอะ ทำไมอาร์ตมันไม่อันนี้เนี่ยไม่พันยา
ฮัลโหลชี้อันนี้เขาเข้าก่อนนะเข้าทีละคนเดี๋ยวเขาเข้า
ไม่เอาไม่เอากูเข้าก่อน แล้วทำไมต้องเข้าทีละคนด้วยก็อยู่แคน PS อะ พอดีไม่ค่อยฟังกฎอะครับขอโทษ กฎมีไว้แห่ครับ แล้วเบนเมื่อไหร่มึงจะยิงได้สักตัวเนี่ยกูเก็บไป2ตัวแล้วนะ พอดีกดเมียไว้แห่ครับไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหร่เลย บอกไอ้อาร์ตพันยาดิโอ้ อ๋อ มาคุณเล่น Desert ก็ได้ โอ้ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลยวะ ไอ้ทูไม่เหมือนในคลิปแล้วเบน เหมือนในคลิปปะ เหมือนนะ โหดเหมือนในคลิปเลยวะโอ้ระยะจูบ เก่งเกินบางครั้งอะ ก็พูดอยู่เบนวันนี้เป็นวันของเขา เฮ้ยตอนนี้เวอร์เกิน ลงไงเนี่ยเอ้ยไหน BGT ที่ทุกคนสั่งเสริญกันอะว่าเก่งกว่าไอ้ไก่ทู ทำไมไม่เห็นโชว์พิ้วเลยวะ คือที่ผมไม่อยากเล่น Desert คือกลัวว่าเกมมันจบง่ายไป อันนี้เบนก็รู้นะทุกคน ว่าผมโนหนึ่ง Desert แต่ตอนนี้น่าจะจำเป็นที่จะต้องเล่นสองควงแล้วล่ะเกาะ3เฮ้ยขอโทษขอโทษโอ้ทำไมเล่นสองควงไม่ติดหัวเลยวะ อุตส่าห์ตอนแรกอุตส่าห์ได้เป็นโนหนึ่งสองควงแล้วเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วว่ะ เฮ้ยเต็มกระบาลพอดีไม่อยากให้ชุบเลยอะ ขอโทษอะพอดีไม่ค่อยอยากให้ชุบอะ พอดีกดเบียร์ไว้ให้แห่ทำไมอะ ก็แคน PS แล้วนะ โทษทีพอดีไม่ได้อยากตั้งใจเอาจริงเลยอะ พอดีแคน PS แคน PS ไอ้นอ อันนี้คือแคน PS จริงๆเลยนะ มาดูนี่ดิเผื่อ ตอนนี้แคน PS จะพลิกได้นะทุกคน ก็อยากรู้จริงๆเลย ก็แน่นอนนะครับว่าซื้อที่ชุบมาพี่ชีก็ไม่ชุบอยู่ดีนะครับอ้าวเสียงเกมหาย คือมันกลัวผมขนาดนั้นเลยเหรอ
ห่าเล่งตบเล่นโคตรทุเรศเลย
เฮ้ยลุงอย่าเพิ่งกวาดคลิปอยู่กูกำลัง1-1กับแคน2-1กับแคน PS อยู่ไอ้เบนแม่งโคตรแจกเลยกูเก็บไป4ตัวแล้วน่ะ 4-0 น่ะ
เล่นกับใครนะ
เล่นกับแคน PS
ชื่อ
แล้วสู้ผมไม่ได้แล้วเสือกไปเล่น1-1กับเบนโอ้ แม่ง อะไรวะทำไมแบบในความจริงไม่ใช่ PS นะครับ ไอ้เบนทำไมวันนี้มึงเล่นกากจังวะ นี่กูยังดูเก่งกว่ามึง100 เท่าพันเท่าเลย
มึงลาดกูหมดเลยเนี่ยแล้วกูจะได้ยิงไหมไอ้สัตว์แล้วไปกินมันก็อัดตัวกูตายโอ้
เอามึงอัดตัว
โหลองยิงหัวขึ้น เกาะไม่โลดาเกาะไม่โลดาเกาะไม่โลดา ไอ้บอกไม่โลดาพูดผิด
อัดตัว BTFF ทำไมวะคิดว่าดังมากเหรอ
เออมันบอกว่าอัดตัว BGTFF ทำไมวะคิดว่ามึง
ดังมากเหรอ
อะไรวะ มึงดังมากเหรอ
กูไม่ไหวแล้ววะ กูสี่เกมนี่เต็มกระบาลแล้วอ่ะตอนนั้นมันบั๊กเว้ยมึงรู้ตัวปะ
ทำไมวะ อ๋อตอนนั้นมันบั๊กที่มันขึ้นคิวคือมันบั๊กเข้าใจแล้วฮะ
เบน มึงบอกว่าคนนี้เก่งกว่ามึงงั้นแปลว่าถ้ากูชนะคนนี้ได้คือมึง
เฮ้ยเฮ้ย
ก็เป็นได้แค่เศษ
ไม่เมื่อก่อนอะเมื่อก่อนมันเก่งกว่ากู
รู้เอ้าแล้วมึงมาเปลี่ยนอะไรตอนนี้เร
เดี๋ยวนี้ก็น่าจะ ห่างชั้นอะ
ิ่มคลิปมึงก็พูดแล้วนะคนดูเป็นพยานนะ กดคลิปอยู่นะไม่ได้อัดไฮไลท์นะ
เฮ้ยวงมาวงมาเร็วออกมา
พอดีออกมาก็ตายอะครับพอดี เล่นไก่อย่างว่าเบน
กูยืนเอ๋อให้ยิงไอ้สัตว์ เอ้าจริง
ทุกคนก็ดูเอานะครับว่าวันนี้มันไม่ใช่วันของเบนถ้าวันนี้เบนสร้างห้องหนึ่งกับ เขาก็
ทำไมมึงยืนเอ๋อจังวะชิ
กูตั้งใจ
อ๋อ
มันเป็น step เฮ้ยกูว่าโปรนะ กูว่าเล่นโปรนะผมปกติไม่น่ามีปัญญายิงได้ขนาดนี้นะ อะไรเนี่ยเบนเราจะโดนแคน PS ตบไม่ได้นะเว้ย อัดคลิปอยู่นะไม่ใช่ไฮไลท์นะเบน
อืมอืมอืม
พอเฮ้ย
แต่กูเล่นเดย์ศูนย์เนาะ
เขาเล่นสองปืนเลย ซองควง Desert เฮ้ยเขาเล่นซองนี่ดีกว่าซองธรรมดาด้วยดีกว่าเขายิงหัวระยะใกล้เลยไม่ใช่ดิระยะจูบซองธรรมดาเวอร์จัดเลย
เอาซอโคมมาดีกว่า
ถ้าวันนี้เบน1-1กับผมก็แน่นอนนะครับว่าถึงแม้เมื่อวานนี้ผมจะชนะเบนดิ2 วันที่แล้วผมจะแพ้เบนนะครับแต่ถ้าวันนี้เบน1-1กับผมก็น่าทุกคนก็จะรู้นะว่าใครชนะ
ฮัลโหลโทรมาอีกทำไมเนี่ย
เออกูก็
โทรมาอีกทำไม
เฮ้ย
แป๊บแป๊บแป๊บปิดเสียง
นี่สิวะแคน PS
เสียงในโทรศัพท์แป๊บ
เออแคน PS ต้องแบบนี้โอ้ไม่ใช่เล่นเหมือนแต่ก่อน
เดี๋ยวจบให้เดี๋ยวจบให้ แป๊บแป๊บแป๊บเมาส์ค้างนะอย่าเพิ่งยิง
รีบจบซะเบนไม่
เออมาเลยมาเลยมาเลย
ค่อยอยากจะเล่นแล้วอ่ะพอดีว่า
เขาก็เล่นใน
ฝีมื อคนละชั้นเกินอ่ะ
พอดีมีตังค์อะครับอยากจ่ายสิ่งที่มันแพงกว่า
ไม่
อยากใช้สิ่งที่มันแพงกว่า
มึงพูดอะไรกับใครน่ะ
พูดกับไอ้คนที่หนึ่งหนึ่งด้วยไง
อ๋อไออาร์ตนะไอกระจอกไอไม่ดังนะ
ไม่หัวเฉย เมื่อกี้หัวหนึ่งนัดนะเมื่อกี้หัวหนึ่งนัดนะ
เออเต็มกระบาลนะทุกคนเห็นนะเต็มกระบาลนะเต็มกระบาลเต็มกระบาลเดี๋
หัวหนึ่งนัดจริงๆนะ เออเมื่อกี้เต็มกระบาลนะเมื่อกี้เต็มกระบาลนะล่าสุดนะ
ยวตัด replay ให้เต็มกระบาล
เต็มกระบาลหัวเข่านะล่าสุดนะเฮ้ยกูออกไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ยเหยียบอีกแล้วเหรอนี่เหรอ PS อ่ะเหยียบอีกแล้วเหรอ
เอาเฮ้ยเกิน เออเรียบอีกแล้วเหรอ
เขาแก่ PS ได้ไงเฮ้ย
ไก่
ไม่เต็มกระบาลไม่เต็มกระบาลอย่าไปว่าคนอื่นไก่เบนมึงไม่เต็มกระบาล
เฮ้อเฮ้อ
กูยิงเต็มกระบาลตลอดซองควงกูมีคลิปด้วย
อ๋อลองเต็มกระบาลตลอดอ่ะลองเต็มกระบาลตลอดอ่ะโอ้
อ่ะ ไหน ช็อตที่กูยิงหัวก็เต็มกระบาลไอ้โง่กูไม่ได้โกหกนะเนี่ยกูเต็มกระบาลตลอดตาเนี้ยมีตาเดียวที่กูเผลออัดตัว
เออก็ไม่เคยเต็มไง
แล้วเมื่อไหร่มึงจะเต็มกระบาลได้สักทีอะเบน
อะไรนะชี
กูรู้แล้วเบนถ้ามึงยิงแบบนี้มึงไม่สมควรชนะกู ถ้าเกิดกูต่อไปนี้ถ้าเกิดยิงไม่เต็มกระบาลจะต้องให้กูชุบตัวเอง
เอากูปิดไมค์แป๊บนะ
พูดแค่นี้ ยิงไม่เต็มกระบาลแล้วเสือกเอาลงไฮไลท์เนาะเหมือนไม่มีไฮไลท์จะลง แล้วชนะผมจากการยิง 2-3 หัวเนี่ยนะ น่าสมเพชเนาะผมยิงแต่เต็มกระบาล เต็มกระบาลนะครับ พอดีกดมีไว้ให้แห่ <laughs> ไม่เห็นเก่งเลยวะ เบื่อจริงๆ พอดีเต็มกระบาลนะครับเบนไม่ค่อยอยากจะคุยเท่าไหร่เลย ดีแอกนิดนึงพอดีเต็มกระบาล พอดีพ่อหนุ่มคนนี้นี่มันเล่นเก่งจริงๆว่ะ พอดีไฮไลท์ที่เก็บแบบยิงหัวไม่เต็มกระบาลเขาไม่เคยเอาลงเลยนะทุกคนก็น่าจะรู้นะ พอดีมีแต่ไฮไลท์เต็มกระบาล เดี๋ยวจะไปอ่านหนังสือละ เอาเสียงเกมหายแล้ว BlueStacks เวอร์ชันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย เนี่ยพอมันสู้ผมไม่ได้มันก็ไป1-1กับเบนนะทุกคน ผมจะลองเคลียร์มันดูดีกว่าตาสุดท้ายแล้ว
First blood.
พอดีก็น่าจะเคลียร์ไม่ได้นะทุกคนเพราะว่า แน่นอนว่าอัดคลิปลงช่องดัง จะแอคตั้งไอวอลทำไมวะ อ้าวบักติดบักเอ้ย อ๋อออกเลยละ โทษทีพอดีลืมกินยาไปหน่อย หัวนะหัวนะ แต่ช่วงนี้เหมือนGM ชอบปรับให้นั่งไกลวอยากขึ้นนะไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า เนี่ยกดแล้วอ่ะ อ๋อน่าจะลืมคลิกเมาส์ละมั้ง โอ้เจาะไอวอลด้วยนะ พอดีไก่ก็ต้องอัดตัวครับ ไม่ไหวแล้วนะเบนบอกมันว่าถ้าอัดตัวอีกครั้งหนึ่งกูจะใช้สเต็ปเทพเจ้าอัดตัวแล้วนะ ได้ไอ้นี่เล่นเหลี่ยม พอดีเต็มกระบาลนะโอ้ทำไมไม่ตายวะ พอดีติดหัวครับไม่เต็มกระบาลดีกว่า ไอ้นี่จะกดค้างเพื่ออะไรวะกูไม่ไหวแล้ววะ มึงจะกดค้างเพื่ออะไร ระยะจูบมันจะไปยิงได้ วะ เก่งเหมือนในคลิปเลยว่ะจบจบจบ PS จบ มีแบบนี้จบจบ